โอ้โหเห็นหน้าแล้วจะอ้วกเลย
โอ้โห
โอ้โห มันสะบัดด้วย สะบัดใจทอนหาเรื่องทำอะไรไม่รู้ อืม ดูเลย ดูโดน
เฮ้ย
โอ้ยสะบัดจะทน
โอ้โห
ดอกไม้ร่วงอ่ะ
โอ้ย โอ้ เมาเมาเนี่ย เมาแค่ไหนก็ไม่มีอารมณ์เห็นยัง นี่
ดา
เอาดีไว้เข้าไงดี
ดา ดาดา
มันดี เพื่อมันดีต้องทำให้ได้มันดี
ดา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  ดาดา
จะโดนเขมือบเปล่าไม่รู้เนี่ย
ความ รัก เอ่ย
โอ้ย ใช่ อุ้ย
เจ้า ลอยลม มาหรือ ไร
เกลียดนาสิกมันมากเลย
มาดน
โอ้ย จิตโอ้ยโอ้ยจิตไม่คนแรง
มาดน ใจ
อุ้ยทำไมใจอยู่ต่ำเนี่ยวะเนี่ย
เสน่หา
แก้ว แก้ว
บางวันฉันเหงา
แก้ว
บางคืนฉันโหยหำ
อุ้ย อยู่ไม่ได้แล้วมันโหยแล้ว อุ้ยบ้าเลยไม่รู้น่ะ
เดี๋ยว
โหยหา
เนื้อแปลกๆร้องต่อไม่ได้
เอาละเพื่อมันนี้ต้องทำให้ได้เพื่อมันนี้นึกถึงมันนี้ไปมันนี้ มันนี้อยากเจอมันนี้ อุ้ย เห็นหางม้าด้วย
ไงเจ้าคะยอมแพ้หรือยัง
แหมหางคาเหลือเกิน แก้ว
ข่มดีนะ
แก้ว แก้ว
พระปิ่นทอง
คือ เป็นอะไรอะ
พระปิ่นทองเข้ามาในตำหนักของแก้วได้ไงเจ้าคะ
มัน เบาๆเบาๆเบาๆ
แล้ว พระพินทอง
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แต่ว่าแก้วเป็นผู้หญิงนะเจ้าค่ะแล้ว
ไม่มีอะไร รู้รู้รู้
แล้วถ้าเกิดว่าคนอื่นเห็น
ไม่ไม่มีใครเห็น มีเฮ้ยเดี๋ยว
มันจะดีหรือเจ้าค่ะพระพินทอง
เดี๋ยวแก้วอุ้ยตายแล้วแก้วใจเย็นอย่าเพิ่งพูดวางขนาดนั้น ยังไม่พร้อมไม่พร้อมมีพี่มีเรื่องจะคุยก่อน
อ่ะเอาเลยไหมถอดชั้นนี้
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปลิวเดี๋ยวปลิวถอดนะ แก้ว
พระพินทองมาหาแก้ว
ใช่
หมาย
นี่
หมายความว่ายังไงเจ้าค่ะ